สวัสดีครับ สุวรรณคาร์ออดิโอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม เก๋งชุดโปรนะครับ ราคาหลัก20,000นะครับ ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง คุณภาพเสียงจะเป็นยังไง ผลงานจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพามารับชมผลงานก่อนเลยนะครับ ให้ชมผลงานก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงอีกรอบนึง อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็น ชุดตู้ ครับ เน้นพื้นที่ใช้งานครับ วางของได้ แข็งแรง ครับ แล้วก็ ตู้เล็กนะครับ ตู้ไม่ใหญ่ครับ แต่ประสิทธิภาพเกินร้อย เดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับ คันนี้จะเจาะเบาะนะครับ จะมีเจาะเบาะแต่จะมืดๆหน่อยนะครับ เสียงพอร์ตเบสจะยิงเข้ามาข้างในครับ ฟังในรถก็ได้ ฟังข้างนอกรถก็ได้นะครับ ก็เน้นประตูเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ประตูด้านหลัง ครับ แล้วก็จะมีชุดประตูด้านหน้า จะเป็นตัวนี้ ครับ ใส่กับประตูเดิมได้เลย จะมีเจาะแค่ชุดแหลม ครับ แล้วก็ชุด High Power ของเราจะวางใต้เบาะ เดี๋ยวจะพามา ฟังประสิทธิภาพเสียงนะครับ แต่จะเปิดแรงไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ รีวิวก็เวลาจะดึกพอสมควร ขอให้ฟัง รายละเอียดเสียง เล็กๆน้อยๆครับ ก่อนส่งงาน ลองมา ชม รายละเอียดเสียงกันดูนะครับ ว่างานชุดโปรของ ทางร้านเรา คุณภาพเป็นยังไง นี่นะครับ ฟังเสียงกีตาร์จะไม่เปิดแรงนะครับ เปิดเบาๆ
สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม สวัสดีนะฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม สวัสดีครับคุณซุปเปอร์แมนนะฮะ
มาฟังด้านหลังนะครับ
เธอเข้ามาประชันหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเรื่องราวเอาไว้ตรงนี้หยุดไปเดี๋ยวนี้ตอนที่เราสบตากันนั้น พร้อมกับส่งสัญญาว่าฉันจะรักเธอ แต่แล้ว ฝันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
อันนี้เปิดแรงไม่ได้นะครับ
ที่มันทิ้งเธอ
จะให้ฟัง
ไม่ได้ถึงเธอก็คงไม่ได้หัวใจมันคิดเองว่าแค่เธอกลับแล้ว
รายละเอียดของ เสียง ครับ ขอฝากด้วยนะครับผลงานชุดโปร
มันเป็นการขัดใจตัวเอ
ร้านสุวรรณคาร์ออดิโอ
ง
ครับ ชุดนี้ราคา 20,000 ต้นๆครับ
คงเอา แล้วลา ใจว่าไม่เป็นไร
สำหรับรถเก๋งที่ กำลังจะส่งมอบงานในค่ำคืนนี้
ว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ครับ ก็ขอฝากผลงาน ร้านติดตั้ง
ฉันคิดว่าเธอ
สุวรรณคาร์ออดิโออำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวนะครับ
มา คน เดียว ยังคนเดียว
ครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
ไม่คิดว่ามี